สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็จะเดินทางไปเกาหลีกันแล้วนะคะ ทำทุกอย่างผ่านแล้ว ถ้ายังไงจะพยายามถ่ายขั้นตอนการเดินทางนะคะ วิธีการผ่านแต่ละขั้นการผ่าน immigration นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะรอเตรียมขึ้นเครื่องแล้วนะคะ flight ที จี หกห้าหกอะค่ะ สายการบินไทยค่ะ ตอนนี้รออยู่หน้า gate แล้ว จะมาอธิบายสั้นๆนะคะ ก็เวลาตอนเช็คอินนะคะ สิ่งที่ทุกท่านต้องเตรียมมานะคะพาสปอร์ตสำคัญที่สุดเลย ยังไงห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ อย่างที่สองก็คือต้องเป็นใบเอกสารที่ปริ้นออกมานะคะ ก็คือผล พี ซี อาร์ ค่ะ แล้วก็ผลการลงทะเบียน คิว Code เอกสารใช้แค่สองใบนี้เท่านั้นค่ะในการเช็คอินค่ะ
อัปเดตนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ เราสามารถตรวจ เอ ที เค นะคะ โดยสถานพยาบาลที่ได้รับการรับรองแทนการตรวจ พี ซี อาร์ ได้แล้วค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็จะผ่านขั้นตอนนะคะเอ่อ immigration นะคะ ก็ตรวจพาสปอร์ต ตรวจกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเลย แล้วสิ่งที่จะผ่านด่านยากที่สุดนะคะ คืออะไรการช้อปปิ้งค่ะ ตอนนี้ช็อปแบรนด์เนมนะคะ เปิดแล้วค่ะ เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนนะคะ แล้วก็เปิดแทบจะเกือบทุกช็อปแล้วค่ะ ก็ยังไงนะคะ เตรียมมานะคะ เตรียมอุปกรณ์ เตรียมการลงทะเบียน เตรียมทุกอย่างให้พร้อม ที่สำคัญก็คือเตรียมเงินมาในกระเป๋าด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงไปถึงสนามบินเกาหลีอินชอนนะคะ จะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนึงค่ะ
พร้อมลุย พร้อมลุย
ยังไม่รวมช้อปปิ้งขากลับเลยนะคะเนี่ย นะคะ ตอนนี้ก็มาที่จุดตรวจโควิดนะคะ ฝั่ง East ค่ะสำหรับใครที่เดินทางมา flight ที จี นะคะ สายการบินไทยนะคะ แนะนำให้มาฝั่ง East จะเดินใกล้กว่าค่ะ ออกประตู เจ็ด นะคะ แล้วข้ามถนนมาค่ะ ตรวจง่ายนะคะ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานค่ะ
A few moments later.
อ่าก็ตอนนี้นะคะเราออกมาจากสนามบินแล้วนะคะ ทาง Gdesire นะคะ มีบริการ service นะคะ ฟรีรถรับส่งนะคะ จากสนามบินไปที่โรงแรมค่ะ ไม่ว่าจะพักที่ไหนนะคะ เราส่งให้ถึงที่เลยค่ะเนี่ยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อ๋อมีคอยให้ทุบด้วยนะคะ อ่าได้แล้ว
โอ้ย น่ากินไปหมดเลย